สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูแพมค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องการคมนาคมค่ะ การคมนาคมหมายถึงการเดินทางด้วยยานพาหนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือยานพาหนะอื่นๆที่เรามีหรือเราเคยใช้นะคะ วันนี้ครูแพมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการคมนาคมประเภทต่างๆ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ครูแพมจะพาเด็กๆนั้นไปเที่ยวกันค่ะ ไปเที่ยวทะเลเลยนะ เราจะไปเที่ยวที่เกาะกลางทะเลค่ะ ให้เด็กๆนั้นเตรียมกระเป๋าให้พร้อม ใส่เสื้อผ้าลงไปในกระเป๋า ใส่ขนม ใส่นม แล้วเราเดินทางไปเที่ยวกับครูแพมเลยค่ะ ว้าว เด็กๆคะ ในภาพนี้เราจะใช้ยานพาหนะอะไรในการเดินทางไปเที่ยวเกาะกลางทะเลคะ นั่นก็คือรถยนต์ค่ะ เรามาร่วมร้องเพลงกันนะคะ เพลง ไปเที่ยวกัน ผู้แต่งกมลพันธ์แสนจันทร์ ครูแพมค่ะ เด็กๆฟังคุณครูแพม รอบที่สองเราจะมาร่วมกันร้องเพลงนะคะ มะมา มะมา มะพวกเรา ไปสิไปสิไปด้วยกัน นั่งรถยนต์ทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน รอบที่สองเด็กๆฟังคุณครูแล้วพูดตามคุณครูแพมนะคะ มะมามะ มามะพวกเรา ไปสิไป สิไปด้วยกัน นั่งรถยนต์ ทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกัน เราไปเที่ยวกัน เรามาร่วมร้องเพลงกันเลยค่ะ มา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 พวกเรา ไปสิไปสิไปด้วยกัน นั่งรถยนต์ทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน ยานพาหนะที่หนึ่งเรานั่งรถยนต์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะต้องเดินทางด้วยยานพาหนะใดบ้าง จนกว่าจะถึงเกาะกลางทะเลค่ะ ต่อไปเราจะเดินทางด้วยอะไรคะเด็กๆ รถอะไรเอ่ย รถจักรยาน จักรยานเราจะปั่นไปด้วยกันนะคะ มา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 พวกเรา ไปสิไปสิไปด้วยกัน ปั่นจักรยานทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน ยานพาหนะที่หนึ่งเรานั่งรถยนต์ ยานพาหนะที่สองเราปั่นจักรยานถึงเกาะกลางทะเลหรือยังคะ ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเดินทางด้วยยานพาหนะชนิดใดค่ะ ว้าว เด็กๆคะ เราจะเดินทางด้วยยานพาหนะชนิดใดคะ รถตู้นั่นเองค่ะ เราจะเดินทางด้วยรถตู้นะคะ มา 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 พวกเรา ไปสิ ไปสิ ไปด้วยกัน นั่งรถตู้ทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน เรานั่งรถยนต์ ปั่นจักรยานและนั่งรถตู้ ก็ยังไม่ถึงเกาะกลางทะเล เราเดินทางกันต่อเลยค่ะ ว้าว เราจะเดินทางด้วยอะไรคะเด็กๆ รถมอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นบึ้นนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่ารถจักรยานยนต์ เราไปเดินทางกันเลยค่ะ มา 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 พวกเรา ไปสิ ไปสิ ไปด้วยกัน จักรยานยนต์ทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน เรานั่งรถยนต์ ปั่นจักรยาน นั่งรถตู้ และนั่งรถจักรยานยนต์ ก็ยังไม่ถึงเกาะกลางทะเล เราจะไปดูกันว่าเราจะเดินทางด้วยอะไรกันค่ะ ว้าว รอบนี้เราจะได้ไปบินอยู่บนอากาศ เดินทางอยู่ทางอากาศนะคะเด็กๆ โดยเครื่องบิน เราออกเดินทางกันเลยค่ะ มา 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 พวกเรา ไปสิ ไปสิ ไปด้วยกัน นั่งเครื่องบินทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน โอ้โห ได้นั่งเครื่องบินด้วยสุดยอดไปเลยค่ะ เรานั่งรถยนต์ ปั่นจักรยาน นั่งรถตู้ นั่งรถจักรยานยนต์ และนั่งเครื่องบิน ถึงหรือยังคะเด็กๆ ยังไม่ถึงเกาะกลางทะเลเลย เราเดินทางไปต่อเลยค่ะ โอ้โห เดินทางทางอากาศนี่สนุกสุดยอดไปเลยค่ะ ได้นั่งเครื่องบินบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ต่อไปเราจะเดินทางด้วยเรือนะคะ เป็นการเดินทางทางน้ำค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลงเรือไปพร้อมกับครูแพมเลยค่ะ มา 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 พวกเรา ไปสิ ไปสิ ไปด้วยกัน ลงเรือกันทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน โอ้โห เด็กๆคะ เราเดินทางมาถึงเกาะกลางทะเลแล้วค่ะ แต่กว่าที่เราจะเดินทางมาถึงนั้น เราได้ใช้ยานพาหนะอะไรบ้างคะ ใครจำได้ หนึ่ง รถยนต์ สอง รถจักรยาน สาม รถจักรยานยนต์ สี่ รถตู้ ห้า เครื่องบิน หก ลงเรือ โอ้โห เราได้นั่งยานพาหนะทั้ง หก อย่างเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราเหน็ดเหนื่อยแบบนี้แล้ว เราไปว่ายน้ำเล่นน้ำกันให้หายเหนื่อยเลยค่ะ เมื่อเราถึงเกาะกลางทะเลแล้ว เราก็จะไปว่ายน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมให้หายเหนื่อยกันค่ะเด็กๆ มา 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 พวกเราไปสิ ไปสิ ไปด้วยกัน ว่ายน้ำเล่นทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน ว่ายน้ำ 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 โอ้โห เย็นสบายเลยนะคะ เด็กๆสามารถไปร่วมร้องเพลงกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เพลงนี้เด็กๆสามารถเปลี่ยนยานพาหนะต่างๆได้เลย เด็กๆอยากนั่งอะไรอีกนะ รถไฟไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเดินทางด้วยรถไฟกันต่อค่ะ เพื่อกลับบ้าน มา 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 พวกเรา ไปสิ ไปสิ ไปด้วยกัน นั่งรถไฟทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกัน นอกจากรถไฟแล้วเด็กๆอยากจะนั่งรถอะไรอีกคะ รถเก๋ง อ่า เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถเก๋งกันต่อเลยค่ะ มา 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 พวกเรา ไปสิ ไปสิ ไปด้วยกัน นั่งรถเก๋งทั้งเธอและฉัน ไปด้วยกันเราไปเที่ยวกันนะคะ เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่ร้องเพลงแล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้ไม่มีสิ้นสุดเลย เพราะเด็กๆสามารถเปลี่ยนยานพาหนะตามที่เด็กๆอยากจะนั่งได้ด้วยนะคะ เราร้องเพลงกันเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การคมนาคม หรือการเดินทางด้วยยานพาหนะต่างๆ เราจะไปดูกันว่ายานพาหนะนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ